ทีนี้เดี๋ยวเราไปแลข่าวการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีกันมั่งค่ะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะได้มีการติดตามความพร้อมการเปิดเดินรถไฟทางคูสายใต้ช่วงนครปฐมชุมพรค่ะ นายสุรพงษ์ปิยโชติค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่จังหวัดชุมพรเพื่อไปติดตามความพร้อมการเปิดเดินรถไฟทางคูสายใต้ช่วงนครปฐมชุมพรซึ่งก็ได้เดินทางมายังสถานีรถไฟชุมพรค่ะโดยมีนายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายวิชัยสุดสวัสดิ์สสชุมพรนายนพพรอุซิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรให้การต้อนรับโดยการตรวจติดตามนะคะโครงการรถไฟทางคูสายใต้ช่วงนครปฐมชุมพรค่ะมีนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้รายงานสรุปความพร้อมการเปิดเดินรถไฟทางคูสายใต้แล้วก็การดำเนินการตามแผนการเชื่อมโยงการขนส่งทางรางโดยนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะก็ได้ตรวจเยี่ยมสถานีรถไฟชุมพรแล้วก็โรงซ่อมรถจักรชุมพรก่อนที่จะเดินทางโดยขบวนรถไฟจากสถานีรถไฟชุมพรนี่แหละค่ะไปยังสถานีปราณบุรีพร้อมรับฟังบรรยายสรุปความพร้อมการเปิดเดินรถไฟทางคูสายใต้ระยะที่1บ้านคูบัวสะพลีโครงการรถไฟทางคูสายใต้และก็ระยะที่2ช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานีช่วงสุราษฎร์ธานีชุมทางหาดใหญ่สงขลาและก็ช่วงชุมทางหาดใหญ่ปะดังเบซารวมถึงติดตามการดำเนินการและก็แผนการเชื่อมต่อกับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อจะพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างทะเลอ่าวไทยอันดามันนะคะหรือว่าแลนบริดจ์ค่ะการพัฒนารถไฟเชื่อมนิคมอุตสาหกรรมโดยการก่อสร้างผ่านสถานีบริเวณจุดเชื่อมต่อประแจและก็ทางแยกสถานีนาพักข่วงค่ะโครงการ
อืม
SSL Distribution Hub ด้านเหนือโครงการ
อืม
SSL Logistics Terminal ด้านใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งทางรางรองรับอุตสาหกรรมและบางสะพานและการแนวทางการปรับปรุงขบวนรถไฟค่ะ
ครับสำหรับนโยบายของรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากถนนสู่การขนส่งทางรางนะครับที่มีต้นทุนต่ำกว่าจะช่วยลดต้นทุนการขนส่งด้านโลจิสติกส์ได้มหาศาลอีกทั้งช่วยเพิ่มความปลอดภัยลดความเสี่ยงเรื่องการเกิดอุบัติเหตุนะครับนะและก็บริเวณจุดตัดทางซัมเมอร์ระดับรถไฟรถยนต์โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงนครปฐมหัวหินเนี่ยปัจจุบันภาพรวมดำเนินการก่อสร้าง งานโยธาเนี่ยมีความคืบหน้ากว่า97%นะแล้วก็สามารถเปิดใช้เปิดทางคูได้ช่วงแรกระหว่างสถานีคูบัวราชบุรีถึงสะพลีชุมพรระยะทาง348โลนะครับในวันที่15ธันวาคมที่ผ่านมาโอ้นี่เปิดใช้มาถึงชุมพรแล้วทางคู
ค่ะ นั่นแหละค่ะทีนี้เราก็สะดวกสบายมากกว่าเดิมนะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นเอง
ครับ ไม่ต้องเที่ยวซับร่างเลยมาทางคูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับไป
ค่ะ